บักนาวเฮาสิไว้ใส่น่ะต้มยำแม่นบ่
ลาบเห็ด
คือตักให้พระก่อนค่อยเอาเครื่องในใส่ของเรา พระเพิ่นบ่
ลาบหมู ลาบหมู
สั่งกาแฟให้เราซื้อได้ไหม
บ่ เพิ่นสิซื้อไปเมืองไทยซั่นบ่
บ่เมืองไทยอีหยังเมืองไทยมีบักหลายกาแฟนี่จะกิบกาแฟเมืองไทย
อ๋อ อืม
ได้ของเพิ่น
หืม ใส่สักหน่อย
ที่ร้านนี่ก็มีขาย ของใกล้วันที่ดี
อันนี้ผักไอ้แป๋วมันมาให้เมื่อวานนี้
แซ่บปะเนี่ยบ่แซ่บให้ไปหาหมอเลยเฮา
แซ่บละ
เออ
ย่านค่ะย่าน อ้าวทำไมมาเทให้หน่อยได้เพิ่น
คนกันผู้เดียว
พอแล้ว
ผู้ใด
เอาพี่หนาหลวงเอาบ่สันเครื่องใน
ใส่
เอาของเครื่องในบ่ได้เนาะเป็นแนวตามเป็นแนวตาม
เครื่องใน
ใส่เบิด
เน้นๆใส่หมดเลยจ้ะเครื่องในเน้นๆ จักว่าแบบนี้
อืม
ใครกินข้าวบ่แซ่บไปหาหมอ โอ้เครื่องในเยอะ ลาบ เครื่องในหลาย คักกันยังก่อนนี่ ข้าวเหนียวมากค่ะนี่
มันเป็นจังซี่เด้
มันเป็นยังไงทุกอย่างค่ะ
เรื่อง
น้ำไว้นั่นน่ะ